มึงมึงได้เอามีดเอามีดออก
ป้าเขาตายแล้ว
ไม่อย่าเล่นอย่างนี้นะในวัดในวะ
ป้า
เฮ้ย ไอ้เบลไอ้ชิบหายเนี่ย
ผีหลีตามอง
แล้วพาไปทำไมอ่ะ
พลาดอะไร ป้า ป้าตาย
เฮ้ยหายเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาด
ตายปลอมอะ
ลูกนี้อะไรหายากด้วย
เมื่อ
มึงไม่ต้องร้องไม่ต้องรำไม่ต้องเสือก
เมื่อ
มึงนั่งเฝ้าศพเฉยๆและและที่ไหนมีงานเมาเมาตลอด
นั่งเฝ้าศพ
เมาตลอดสัญญาณไม่ดี
แล้วกูทำอะไรอ่ะ
ก็มึงเมาทำไมอ่ะ
แล้วมึงแย่กูทำอะไรทำไมกูกิน
เฝ้าเฉยๆ
เอาได้เฝ้าก็ได้
ไม่ต้องจองขนาดนี้หายออกห่างเลย อยู่นี่
แม่เอาใจอ่ะ
ทำไมฮะมึงจะว่ากูอีกเหรอยังมีหน้ากลับมาหาแม่อีกเหรอฮะฮะอีลูกชั่วเย็นละคุณเย็นละคุณ
ช่วยด้วย
อีชาติชั่วชั่ว
ช่วยข้าด้วยพี่
อีลูกชั่วอีกเฮ้ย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 ขอดขอดไฟไฟ
ใจหาย
แขกเยอะไฟคนเยอะแยะ
วันนี้ครั้งมันดึงตัวในด้วย
จะตื่นทำไมก็ไม่รู้อ่ะบอกให้ใส่มึงแล้วก็เกงโหเกงเปื่อยเปื่อยหมดแล้วหายเปื่อยเป็นเนื้อเปื่อย
ก็มันดึงของกู
มึงก็เอาขึ้นไอ้ควาย
เฮ้ยทำอะไรไม่ได้เลยเฮ้ย
จะสู้หัวจะสู้หัวสู้หัว
พ่อกับแม่สอนไม่ให้
ทำไมสอนอะไร
ไม่ให้สู้ผี
ไม่สู้พี่ก็ไม่ต้องสู้ไง
เฮ้ย
เก็บมึงเก็บเก็บไว้ที่เก็บยิ้ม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 ไว้ ยิ้มไว้ยิ้มไว้ พี่ตกก็ต้องยิ้ม พี่ถีบก็ต้องยิ้มฮะทีเมียด่าไอ้ยิ้มหายนะยิ้มยิ้มทำไม
วันนั้นดูดกัญชา
แต่ก็ดูตั้งแต่เขาเราลองลิเกหรอกเราลิเกหรอก
โอ้ย
ใส่เลย
อะไรนะ
ใส่เลย
เอาได้
เล่นมุกเล่นมุกอีกแล้วเล่นมุกอีกแล้วกูว่าใส่กางเกง
ก็บอกดิใส่เกงพี่บอกเสร็จเลย
ไปเลยอยู่ข้างล่างเลย
ไม่อยู่ข้างล่างอะถนัดอยู่ข้างบนน่ะ
เดี๋ยวจะเถียงเถียงเถียงครั้ง
แม่
ตาบอดไปเลย
แม่จ๋าข้ากลับมาแล้วแม่ตื่นก่อนข้าขอโทษแม่ข้าผิดไปแล้ว
ค้างกลับมาแล้วฮะค้างกลับมาแล้ว มึงสำนึกผิดที่บ้านกันไหมเฮ้ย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 ผิดผิดผิดอะไรฮะกลัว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 เหรอ
โอ๊
กลัวเหรอ
ยเจ็บจังเลย โอ๊ยเจ็บจังเลย
ทำไมอ่ะกูตีมันมึงมันมันตีไอ้ไอ้ไอ้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอีกครั้งมือแดงแล้วอีกครั้งมือแดงแล้ว
อีกครั้งครั้งครั้ง
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บจังเลย โอ๊ยเจ็บจัง
ไอ้ควายสำนึกผิดแล้วก็ดี แล้วต่อไปนี้มึงกับกูขาดกัน กูไม่มีน้องอย่างมึง แล้วกูขอหัวมึงอีกครั้ง ขอหัวมึงเส้นวิญญาณส่งแม่กู ให้อย่ายุ่งนะเรื่องพี่น้องคนอื่นห้ามยุ่ง ไอ้ขุนอย่าเข้ามายุ่งเรื่องกู อีกครั้งคุยมึงไปอยู่เป็นกระโลกโลกกูขอหัวมึงเส้นวิญญาณส่งแม่กูเฮ้ยฮะเฮ้ยไอ้
ความโกรธ